สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับโตโยต้าขอนแก่นโชว์รูมออนไลน์ by 3ทหารเสือครับผมวันนี้บอมจะมาส่งมอบรถในราคา 2,000 บาทอีกแล้วนะครับผม มารอติดตามชมว่าจะเป็นรุ่นไหนเกรดไหนมีดีอะไรยังไงนะครับผมระหว่างนี้เราจะรอลูกค้าและไปชมรถกันพลางๆครับผม
ค่ะ
เย้ ก็วันนี้นะครับจะมาส่งรถให้ น้องพนักงานในบริษัทนะครับรับรถ 2,000 บาทเท่านั้นนะครับก็จะเป็นตัวเจ้า Yaris Sport 1.2 นะครับใช้เงินรถ 2,000 บาทงวด 9,000 นิดๆนะครับพร้อมชุดแต่งของบริษัท Fortezza เดี๋ยวเราไปชมชุดแต่งกันเลยนะครับเชิญข้างหน้าเลยครับ ภายในมาพร้อมกับเบาะหนังมีกล้องบันทึกหน้าหลังครบนะครับ เดี๋ยวเราไปส่งรถกันเลยแล้วมาสอบถามความพึงพอใจในการรับรถครั้งนี้กับลูกค้ากันเลยนะครับสดๆ ครับผมก็ส่งมอบรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็วันนี้อยู่กับคุณลูกค้าคุณตุ๊กตาสุดสวยนะครับผม
สวัสดีค่ะ
ก็ครับผมสวัสดีครับครับสวัสดีครับ <laughs> ยังไงอยากให้ ตอบความรู้สึกที่ใช้เงินรับรถ 2,000 บาทในการออกรถวันนี้หน่อยครับ
อ๋อก็รู้สึกว่าคุ้มค่าค่ะก็คือ
ครับ
ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยเนาะก็คือเราต้องการแบบ
ครับ
save เงินไว้ด้วยใช่ค่ะแล้วทีนี้ออกรถในราคาที่แบบ2,000 บาทก็คือคุ้มมากแล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งครบเลย ค่ะ
ว้าว
ครับผม ก็ รู้สึกยังไงกับการใช้บริการเพจโตโยต้าขอนแก่นโชว์รูมออนไลน์ by 3ทหารเสือครับ
ก็คือรู้สึกดีมากค่ะตอนแรกก็คือจะเป็นเหมือนประมาณว่าเพื่อนแนะนำให้เข้ามาลองปรึกษาดูไหมลองดูก่อนก็ได้อย่างเงี้ยค่ะตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าอาจจะออกรถกับพี่บอมอะไรเงี้ยแต่แล้วทีนี้พี่บอมให้คำปรึกษาดีมากแนะนำดีมากค่ะแล้วก็ในส่วนของโปรโมชั่นก็คือเราอยากได้แบบไหนจัดเต็มให้เราหมดทุกอย่างเลย
ครับ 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 ครับงั้นเอาเป็นว่าวันนี้ก็ทำการส่งมอบรถให้คุณตุ๊กตาเป็นที่เรียบร้อยแล้วยังไงวันนี้พวกเราโตโยต้าขอนแก่นโชว์รูมออนไลน์ by 3ทหารเสือขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ บ๊ายบาย